บรรยากาศเช้านี้ที่ธารธาดา อากาศก็เย็นดีนะครับ มุมนี้ผมว่า สวยนี่คือด้านหน้านะครับ ข้างในก็จะมีเป็นอีก เดี๋ยววันนี้เอาให้ดูด้านหน้าก่อน โซนด้านหน้าของวันนี้ น้ำจะไหลประมาณนี้ ผมกำลังแผนไหม น้ำกำลังใสน่าเล่นลองเดินไปดูได้นะ ตรงนี้ใสมาก น้ำกำลังใสเลย ปีใหม่นี้ไม่มีที่ไปมากางเต็นท์ที่นี่ได้นะครับ